สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับช่องสาวไหมคนไกลบ้านจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ตำข้าวโพดไข่เค็มจ้า เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะจ้ามีอะไรบ้าง นี่จ้ะข้าวโพดสองฝักต้มแล้วก็ฝานไว้เรียบร้อยแล้วจ้า มี ไข่เค็มสองลูกจ้าผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งซี่อีกเอาช้อนแค่ออกจ้ะ มีถั่วลิสงคั่ว คั่วไหม้จ้ะคั่วเอง แล้วก็กุ้งแห้ง แบบเป็นตัวบ่มีจ้ะแบบเป็นตัวใหญ่ๆนะได้แบบนี้มาจ้ะ มะนาวสองลูก เขือเทศสามหน่วยจ้ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวสองฝัก แล้วก็มีแครอทแล้วก็ผักจ้ะกินกับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า ใส่พริกสี่เม็ดจ้ะ กระเทียมสองกีบ เสร็จแล้วใส่ถั่วเอถั่วฝักยาวลงไปจ้ะ โปะให้บุบๆนิดนึงจ้ะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วหนึ่งช้อน ปรุงรสด้วยมะนาว มะนาวสองหน่วยจ้ะบีบลงไปเลย แตงไปกี่ทัพพีให้แม่ที เกลือเทศสามหน่วยจ้ะ น้ำตาลทรายถ้าบ่มีน้ำตาลทรายก็เอาเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้จ้ะสมัยบ่มีน้ำตาลปี๊บก็เลยต้องใส่น้ำตาลทรายสี่ช้อนจ้ะ โอมามิผู้ใดบ่กินบ่ใส่ก็ได้จ้ะ ครึ่งช้อน น้ำปลา หนึ่ง สอง น้ำปลาสี่นะ สี่ช้อนโต๊ะจ้ะ สาม สี่ ไม่ต้องใส่หลายเพราะว่าความเข้มของกุ้งมันก็จะออกมาอีกจ้ะ แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งช้อนหนึ่งจ้า แล้วก็ยั่วๆให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวเติมสีสันลงไปอีกนิดนึง ใส่กุ้งแห้ง ชิมรสชาติ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนำด้วยจ้ะ แล้วก็เค็มนิดๆ เผ็ด แล้วก็ใส่ ข้าวโพดลงไป ข้าวโพดสองฝักจ้ะ แล้วก็ไข่เค็มลงไปเลยคลุก อืมเต็มคลุกเลย แค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ